ปัจจุบันเศรษฐกิจไทยมีการถดถอยและชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้เกิดปัญหาคนว่างงาน คนตกงานเพิ่มมากขึ้น และในแต่ละปีก็มีผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเป็นจำนวนมากที่ต้องการทำงาน บางครั้งก็ต้องยอมละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด ออกไปหางานทำในเมืองในต่างจังหวัด กรมปศุสัตว์ได้ให้ความสำคัญ จึงได้ส่งเสริมให้ผู้ที่ว่างงานในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีงานทำในชุมชนของตนเอง โดยให้เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานของกรมปศุสัตว์ ทำหน้าที่ช่วยกันพัฒนา เสริมสร้างความเข้มแข็ง ด้านปศุสัตว์ในชุมชน อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีรายได้พอเพียงต่อการดำรงชีวิต โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีได้เข้ารับการฝึกอบรม งานด้านปศุสัตว์ การผสมเทียมสัตว์ โดยนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรในชุมชนของตน และคอยประสานงาน ระหว่างกรมปศุสัตว์กับเกษตรกรในชุมชน
สวัสดีครับผมธีรศักดิ์ น้อยสมัน อยู่บ้านท่าคองอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาผม จบการศึกษาระดับปริญญาตรีผมก็ได้ทราบข่าวจากกรมปศุสัตว์ว่าเขามีการเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่ สัตวบาลเพื่อไปดูแลกลุ่ม ของโครงการไทยเข้มแข็ง ต่อมากรมปศุสัตว์ได้คัดเลือกผมเข้าไปทำงานในพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบและก็เป็นบ้านเกิดของผมแล้วก็ กรมปศุสัตว์ได้ส่งผมไปอบรมทางด้าน สัตว์จากศูนย์เทพาสำนักงานปศุสัตว์ และก็ศูนย์ผสมเทียมทำให้ผมได้มีความรู้ความสามารถความเข้าใจทางด้านการเลี้ยงสัตว์มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้กับกลุ่มที่ผมรับผิดชอบในเขตพื้นที่บ้านผม นอกจากนั้นผมยังใช้ความรู้ความเข้าใจที่ ผ่านจากการฝึกอบรมและก็ประสบการณ์ที่ผ่านจากดูแลกลุ่มของชาวบ้านไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันและการเลี้ยงสัตว์ของตัวเอง ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น และก็ทำให้ครอบครัวผมมีรายได้มีอาชีพเสริมที่ดียิ่งขึ้น
ที่โครงการของกรมปศุสัตว์ได้มีโครงการลูกจ้างเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับงานสัตวบาลหรือคือเจ้าหน้าที่ผสมเทียม หรือผู้ดูแลกลุ่มนะครับ ทำให้เราเกิดมีอาชีพเกิดรายได้ครับ แต่วันหนึ่งครับถ้าหากเราอยู่ ทำงานที่อื่น อาจจะไม่พอกับค่าเช่าบ้าน ไม่พอกับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่มันภาวะเศรษฐกิจมันผันผวนนะครับ แต่วันนี้ถือว่าการทำงานในบ้านเองท้องถิ่นเองนะครับ เหมือนกับสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรแต่จริง แล้วก็เราก็ได้กลับมาพัฒนาบ้านเกิด หรืออย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเหลือชุมชน ได้อยู่กับครอบครัวได้มีความสุขตามภาษาแบบ คนท้องถิ่นครับ
ครับผมหลังจากที่ผมเรียนจบมาครับผมก็กลับมา ทำงานอยู่ในพื้นที่ คลุกคลีกับชาวบ้านคลุกคลีกับชุมชน แล้วก็มีการช่วยเหลือ เกษตรกรอยู่แล้ว และหลังจากนั้นผมได้ เข้ามาร่วมงานกับทางกรมปศุสัตว์ที่ให้การสนับสนุนในการจ้างผมเข้ามาร่วมงาน และ ร่วมส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งที่ดีขึ้น มีการ สร้างรากฐานให้กับเกษตรกรสามารถยืนด้วยตัวเองได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับหน้าที่ส่วนใหญ่ของกระผมนะครับก็คือดูแลสุขภาพสัตว์ให้แก่เกษตรกร ทั้งในเรื่องของโคแพะสัตว์ปีก ทุกอย่าง ส่วนใหญ่นะครับเกษตรกรพึงพอใจมาก ที่มีเจ้าหน้าที่อย่างพวกผมหรือว่าพวกเราทั้งหมด เพราะ การประสานงานทุกสิ่งทุกอย่าง ง่ายมากเพราะว่าผมเป็นคนในพื้นที่ เกษตรกรสามารถที่จะติดต่อมาที่เบอร์ของกระผมหรือมาตามที่บ้านของกระผมได้ง่ายและสะดวก ซึ่งผมคิดว่าเกษตรกร ชอบในจุดนี้มาก
ด้วยความที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานของกรมปศุสัตว์เป็นคนในชุมชนท้องถิ่นเองจึงเข้าถึงเกษตรกรได้เป็นอย่างดีสามารถลดช่องว่างในการทำงานและได้รับความไว้วางใจจากชุมชนสามารถเผยแพร่ข่าวสารให้ความรู้อีกทั้งยังช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง รวมถึงการรับรู้ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อประสานงานกับภาครัฐสู่แนวทางในการร่วมกันแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน เจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานของกรมปศุสัตว์จึงเป็นหน้าที่ที่มีความน่าภาคภูมิใจยิ่ง ที่ได้ช่วยเหลือชุมชนของตนเองให้มีความเจริญมั่นคงอย่างยั่งยืน